สวัสดีครับวันนี้ร้านบีบีกันอุบล มีปืนสั้นแบลงค์กันมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นงานของ Creonic งานลิขสิทธิ์นะครับ Creonic ซื้อลิขสิทธิ์ปืนจริงมาทำหลายรุ่นนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีภาษาอังกฤษคำว่า ISSC ก็คือยี่ห้อปืนจริงนะครับ ออสเตรียออสเตรียก็คือต้นฉบับเขาผลิตที่ประเทศออสเตรียนั่นเองตัวกล่องก็ ของจริงก็จะมีหนังสือแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย กล่องแบบดูดูดีนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอคู่มือ <laughs> คู่มือก่อนเลยนะครับนี่คู่มือการใช้งาน ประมาณนี้ มีไดอะแกรมด้วยชิ้นส่วนมีอะไรยังไง มีหลายภาษานะครับส่งขายหลายประเทศเนาะแบงก์กันก็มีขายทั่วโลกนะครับแม้กระทั่ง ประเทศแห่งปืนตลาดปืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คืออเมริกานะครับ ก็ยังมี blank gun จำหน่ายและ blank gun บางรุ่นราคาแพงกว่าปืนจริงอีกก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสากลเนาะในกล่องก็บุกเจาะช่องให้พอดีกับตัวปืนแมกกาซีนอะไรต่างๆแบบนี้สวยงามนะครับ ในกล่องก็มีปืนมีแมกกาซีนให้สองตัวนะมีน้ำมันหล่อลื่นแถมมาให้ด้วย แล้วก็แส้ทำความสะอาด ล็อตนี้มีมีให้มาแค่นี้นะครับ หมดแล้วขออนุญาต เก็บกล่องนะครับ แมป มาดูที่ตัวปืนกัน ตัวปืน โครงนี่เป็น ไอโพลิเมอร์นะครับหรือพลาสติก เอ บี เอส สไลด์จะเป็นโลหะ นะฮะ ทำแบบปืนจริง ISSC M ยี่สิบสอง นะฮะออสเตรียก็จะมีเหมือนเขาเลย <laughs> ก็มิติหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็มี checker ด้านหน้า กันลื่นขึ้นลำได้ง่ายนะครับ สากมือดีด้านหลังด้วยนะครับ คันตัวนี้ก็คือ คันลดนก decocking นะครับกดคันตรงนี้ลง ก็จะเป็นการ ตัดกลไกข้างในเพื่อลดนกแป๊บอย่างนี้อาจจะดูหวาดเสียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ระบบของเขาดี ตัวนี้คือคัน ค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์ ยิงกระสุนนัดสุดท้ายหมด ลิ้นแมกกาซีนจะดันคันตัวนี้ขึ้นเพื่อบอกเพื่อให้ค้างไว้แบบนี้แหละ บอกให้รู้ว่าปืนเรากระสุนหมดแล้วนั่นเองนะครับ ตัว ไกจะมีลิ้นนิรภัยแบบแบบปืนกล็อกนะครับคือถ้าไม่ตั้งใจ เอานิ้วเข้าไปแตะให้ลิ้นนิรภัยยุบก็ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับ นี่ ก็เป็นระบบ ลิ้นแบบปืนกล็อกนะครับระบบ safety เนาะอันนี้คือปุ่มปลด magazine นะฮะ กดแม็กก็จะหลุดออกมาแบบนี้ นะ สีอันนี้เป็นสีทรายสวยนะครับโดยส่วนตัวผมชอบสีนี้นะที่ร้านได้มาสองสีสีทรายกับสีเงินด้านเดี๋ยวเดี๋ยวสีเงินด้านเราค่อยดูกัน ด้ามจับ มีร่องนิ้วนะครับ มีที่พักนิ้วโป้ง ใต้โครงปืนด้านหน้ามีราง ยี่สิบ มิลสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์ นะฮะ อ๋อไกเป็นระบบ single action นะครับ นี่คือต้องง้างนกก่อนถึงจะ ยิงได้ double ไม่ได้นะครับแต่ก็ผมมองว่าสำหรับปืน auto นี่ ไม่จำเป็นนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ double อยู่แล้ว คือ double นี่จะได้ใช้ในกรณีขึ้นลำรถนก หรือ อ่าคือขึ้นลำรถนกมีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงถ้าจะยิงแล้วก็เหนี่ยวไกให้มัน double นะครับ หรือในกรณีที่กระสุนด้านอย่างนี้ ส่วนมากถ้าเป็นกระสุนด้านผมจะกระชากออกเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องสับซ้ำคือ ถ้าเราสับสับไปแล้วนัดหนึ่งอย่างนี้เอามันไม่แตก <laughs> มันด้าน ถ้าเราจะซ้ำซ้ำซ้ำนี่ ผมมองว่ามันไม่ชัวร์ครั้งที่สองอาจจะด้านอีกเราเราอาจจะเสียโอกาส สมมุติเหตุการณ์จริงยิงกันนะฮะผมจะกระชากนัดใหม่ออกไปเลยดีกว่า โดยส่วนตัวผมนะการใช้งานผมจะเป็นแบบนั้น ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวศูนย์ก็แบบนี้ครับ ด้านหน้าแต้มจุดแดง ศูนย์แบลงกันไม่ค่อยได้เล็งนะฮะไม่ได้เล็งอยู่แล้วล่ะ ฝั่งขวา ก็ คัน รถนกนี่มีสองฝั่ง นี่นะฮะ ตรงนี้เป็น serial number หมายเลขประจำปืนนะครับอันนี้บอกขนาดกระสุน เก้า มม พี เอ เค ก็คือกระสุน blank gun นั่นเอง ตัวติ่งเนี่ยก็คือสำหรับถอดปืนคล้ายๆปืนก๊อกแบบปืนก๊อกนะครับ ตรงด้ามก็มี ISSC ออสเตรียนะครับ นี่ สวยครับ โดยเฉพาะสีนี้ผมชอบนะ <laughs> ข้างในมีจุกปาดแรงดันนะครับเป็นแกนเหล็กอยู่ด้านใน ไม่สามารถใช้ ยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสตรง คันรถนกนี่นะฮะ เพื่อนๆสังเกตเวลาเรากดคันนี่ มันจะเป็นแท่ง แท่งโลหะใหญ่ๆเลยนะมาขวาง ขวางอ่า ไอเข็มแทงชนวนไว้นะครับเวลามันฟาดมันก็จะฟาดกับแท่งใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้ฟาดกับเข็มแทงชนวนนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัย นะฮะ ปลอดภัยมากปืนจริงก็แบบนี้นะครับ โอเควิธีใช้งานอันดับแรกเราต้องบรรจุกระสุนก่อนนะครับ กระสุนแบลงค์กันที่ร้านมีจำหน่ายอยู่สองแบบ แบบปลอกเงินแล้วก็ปลอกทองโอกุซานนะครับสองยี่ห้อนี้ก็โอเคผมผมว่าผ่าน วิธีบรรจุกระสุนเราเอาจานท้ายนะฮะนี่คือจานท้ายกระสุน มาวางไว้ตรงร่องกว้างๆนี้นะครับแล้วก็กด กดแล้วก็เลื่อน เลื่อนให้ล็อก เทคนิคนิดนึงถ้านัดที่สองนี่อาจจะแข็ง นี่มันแข็งเพราะว่า ตรงนี้มันอาจจะเบี่ยงมา ให้เรากดนิดนึงนะครับหรือไม่ก็ตะไบออกหน่อย นี่ กดนิดเดียวคือสัมผัสมันนิดนึงนะฮะให้มัน ผลุบเข้าไป <laughs> นี่นะฮะ คือช่องตรงนี้เขาเจาะมากว้างนะครับ บางทีไอ้พลาสติกตรงนี้ พลาสติกตรงลิ้นแม็กเนี่ยอาจจะมาขัดกับช่องร่องตรงนี้นะฮะ นี่ เราก็ ดันมันซะหน่อย นี่ ดันนิดนึงก็ก็เข้าแล้วนะครับ ไม่ยาก นี่ การบรรจุ แข็งไหมแมกกาซีนผมผมว่าโอเคอยู่นะครับ ได้อยู่ ไม่แข็งมาก ได้อัดเต็มหน้าอัดเต็มก็ได้นะครับ ไม่หนักมือ ไม่ถึงกับ แยกเขี้ยว <laughs> โอเคบรรจุกระสุนก็ตามใจเราเลยใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะฮะ ใส่เสร็จแล้วก็เอาแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืนนะครับดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง เช็คสามารถมองได้จากตรงนี้นะฮะ มีกระสุนในรังเพลิงนะ ผมจะลดนกให้ดู เนี่ย หวาดเสียวอยู่แต่ปลอดภัยแน่นอนครับ <laughs> คือ แรกๆอาจจะยังไม่ชินแต่เป็นระบบที่ดีนะครับผมชอบนะ ถ้าเราเหนี่ยวไก คือถ้าลดนกแล้ว เนี่ย จะยิงทำยังไงมีกระสุนในรังเพลิง ก็ไม่ยากเราก็เหนี่ยวไกเลยไอ้เราก็บิดคันตัวนี้ขึ้นแล้วก็ง้างนกเหนี่ยวไก ครับ เวลายิงกระสุนจะ สลัดเปล่าออกมาทางด้านขวาแบบนี้นะฮะ นี่ อ่านัดสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างแบบนี้ ถ้าจะยิงต่อก็ ทวนวิธีเดิมนะครับ ไม่ยากถ้าไม่ยิงเราค้างสไลด์อย่างนี้เราก็จะเก็บปืนเนาะเราก็ใช้น้ำมันล้าง ฉีดซะหน่อยนะครับ ถ้าจะเก็บปืนนะครับฉีดแล้วก็ใช้แปรงปัด แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด แต่ถ้าเราจะถอดทำความสะอาดเลยล่ะทำยังไง วิธีถอด สไลด์นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอันดับแรกก็ถ้ามีแมกกาซีนอยู่ในนี้ก็ ดึงซะก่อน อ่าเช็คไม่มีกระสุนแน่เพราะว่าถ้ามีกระสุนสไลด์จะไม่ค้างแบบนี้นะฮะ ปลดแม็กก่อน มองดูอีกทีให้ชัวร์ไม่มี นะฮะ เสร็จแล้วก็ ปลดสไลด์แล้วก็กด ติ่งตรงนี้ลง กดลงนะครับสองฝั่งแบบปืนกล็อกนะครับ ปืนจริงก็ถอดแบบนี้นะ ปืนต้นฉบับเขา ระบบเดียวกับปืนจริงเลยนะครับเป็นระบบ blowback blowback ก็คือ ใช้แรง ต้านแรงสปริงตัวนี้ เป็นตัวต้านท้ายลำกล้องไว้ก่อนนะครับ คือระบบนี้ใช้ใช้ในกระสุนที่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อย่างเช่นสองสอง สองห้า สามสองอย่างนี้นะฮะ ปืนจริงก็ใช้ระบบแบบนี้เลยก็คือ ใช้สไลด์นี่แหละต้านทำไมต้องต้าน เดี๋ยวผมจะอธิบาย ปลอกกระสุนนะครับถ้าเข็มแทงชนวนกระทบจอแก๊ป ปุ้มแบบนี้จอแก๊ประเบิดไปเผาไหม้ดินปืนอยู่ในด้านในปลอก มันจะเกิดแรงระเบิดออก เหมือนระเบิด ลูกลูกเกี้ยงเราเนี่ยมันจะบูมออกเลยนะครับ ในในกระสุนเนาะ ทีนี้พอมันอยู่ในลำกล้อง มันจากมันที่บูมอย่างนี้นะครับออกทุกทิศทาง มันจะบังคับให้ออกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแรงอาจจะออกกระจายออกแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลยหน้ากับหลังแค่นั้นเพราะว่าด้านข้างนี้มีลำกล้องคุมไว้อยู่ไม่ให้มันระเบิดนะครับ ทีนี้ ด้านหลังนี่ มันจะมีสไลด์ดันปิดไว้อยู่นะครับ ดันปิดไว้อยู่ด้วยแรงต้านของสปริงตัวนี้ ทีนี้มันจะออกได้ด้านเดียวคือด้านหน้านะครับก็คือ บังคับให้ออกเฉพาะด้านหน้า ถ้าไม่มีแรงสปริงต้าน มันจะ กระแทกออกทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมกันนะครับ คือแรงระเบิดนะมันจะ ถ้าไม่มีสปริงสปริงต้านไว้ปลอกตัวนี้เวลาที่มันถอยหลังมามันจะแตกนะครับยิงไม่ได้กระสุนก็จะคาอย่างนี้ นะหัวกระสุน อันนี้พูดกันในปืนปืนจริงเนาะระบบปืนจริง ทีนี้ถ้ามันมีสไลด์มีแรงสปริงต้านมันก็จะบังคับให้หัวกระสุนวิ่งตุ๊ดๆออกไป พอถึงระยะพ้น พ้นปลายลำกล้องหัวกระสุนนะครับ ก็จะยอมปลดล็อกนะฮะก็ระบบของเขาก็จะปลดล็อกให้สไลด์ถอยหลัง แรงแรง จากดินปืนส่วนหนึ่งจะดันสไลด์ถอยหลัง เพื่อ เกี่ยวปลอกกาวปลอกกระสุนเปล่าออกแล้วก็ป้อนนัดใหม่เข้า รังเพลิงนะครับเป็นนี่คือระบบ auto blowback นะครับแต่ถ้าเป็นกระสุนแรงๆอย่างเก้ามม หรือกระสุนที่แรงขึ้นก็จะใช้ระบบขัดกรหน่วงเวลาคือใช้ลำกล้องขัดกรขัดล็อกล็อกตายกับสไลด์นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งรอบหลัง พูดไปได้จะยาว <laughs> ครับผมอันนี้ก็ ในปืนจริงก็ทำแบบนี้เลยระบบแบบนี้เลยนะฮะ เป็นขนาดจุดสองสอง เราถอดออกมาแล้วก็ใช้ น้ำมันล้างฉีด คราบเขม่าจะอยู่แถวนี้เราก็ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งสไลด์ทั้งอะไรเราฉีดเสร็จแล้วเราก็แปรงสีฟันเก่าๆปัด ปัดคราบเขม่าออกนะครับ นี่ สไลด์ก็ปัด ไม่ยุ่งยากชิ้นส่วนมีแค่นี้เองไม่มีบูทมีแบต <laughs> อะไรนะครับ ทีนี้เวลาประกอบก็ใช้สปริงสวมเข้าไปแบบนี้ มันจะมี ตัว ฝั่งนี้กว้างกว่าเอาออกด้านนอกนะครับฝั่งนี้แคบ แคบกว่าสังเกตนะครับตัวนี้จะจะวงกลมจะน้อยกว่าฝั่งนี้ตัวนี้จะบาน เอาตัวเล็กๆนี่เสียบเข้าไปในโคนแบบนี้นี่อย่างนี้นะฮะ สไลด์ครอบ วิธีประกอบ อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเราเผลอไปเหนียวไกล อย่างนี้ประกอบสไลด์ไม่เข้านะครับต้องง้างนกก่อน ให้อยู่ในลักษณะนี้ถึงจะใส่สไลด์เข้าไปได้ ทีนี้เราก็มาดึงเลยดึงแล้วก็กด ตรงนี้ลง เรียบร้อยมันจะเด้งขึ้นเองของมันนะครับ เรียบร้อยไม่ยุ่งยากถ้าใคร สนใจก็แบลงค์กันรุ่นนี้ก็ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ ท้ายคลิป <laughs> ที่ร้านได้มาสองสี สีทราย ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สี เงินด้าน เงินด้านตัว สไลด์นี่ จะเป็นสีเงินด้าน นี่ ตัวเฟรมตัวโครงปืนจะเป็นสีดำ นะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะฮะสีดำล้วน ที่ร้านยังไม่ไม่ได้เข้ามา <laughs> สั่งอยู่แต่ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า แต่ที่ได้แน่ๆคือตอนนี้มีสองสี นะครับโดยส่วนตัวผมชอบทราย มันเท่ดี ปืนรุ่นใหม่ๆปืนจริงเขาก็ประมาณนี้เขาทำสีบางทีก็ทำเป็นลายพรางลายอะไร ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ถ้ามันดำดำทั้งตัวเลย มัน มันผมว่ามัน ก็แล้วแต่ความชอบอะ <laughs> ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสีเงินด้าน ตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สีเงินด้านตรงศูนย์หน้าก็แต้มจุดแดงอยู่นะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค ยิงดีมาก เดี๋ยวเราไปชมคลิปการยิงทดสอบกันเลยครับ เอาอีกนิดนึง ผมชั่งน้ำหนักให้ดูเลย ในคู่มือก็บอก มีมีมีบอกอยู่นะครับว่าหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวชั่งให้ดูเจ็ดร้อยหกสิบหกกรัม ก็ กำลังดีเหมาะมือ โอเคครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะล็อตที่ผมได้มาล็อตนี้คือเพื่อนๆสังเกตดูตรงไกนะครับมันมันจะมี ตัวตัวเป็นแท่งแท่งโลหะ อย่างนี้นะฮะ มีคำว่า F กับ S คือตรงนี้เป็นเป็นที่ล็อกไก่ เขาจะมี เป็นแท่งเป็นแผ่นบางๆแถมมาให้ทุกทุกทีนะครับ ไว้เสียบแล้วก็บิดเพื่อเพื่อล็อกไกให้แข็งให้เหนียวไกไม่ได้นะครับ แต่ล็อตนี้ไม่ไม่มีแถมมานะครับผมดูทุกกล่องแล้วไม่มี นี่นะฮะ ซึ่งผมก็มองว่า มันไม่ไม่จำเป็นสำหรับผมนะ มองว่าไม่จำเป็นเพราะว่าเซฟเขาก็มีตรงนี้ที่หนึ่งแล้วตรงนี้ก็ลดนกนะครับตรงส่วนนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะ ผมเข้าใจเองนะว่าที่เขาทำเซฟหลายอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อ ไอ้ตัวนี้นี่เพื่อน่าจะเพื่อให้ เข้าไปขายในประเทศนั้นๆได้ หรือ เขาอาจจะมีกฎ เซฟอย่างอเมริกานี่ เขาตั้งกฎเลยนะครับไอ้ต้องมีกุญแจล็อกล็อกปืนด้วย ทุกทุกกระบอกนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้หรอกครับในส่วนส่วนตัวผมเนาะ นี่อย่าง ซี แซด Shadow ตัวนี้ก็แถมมา นี่อันนี้ผมไม่เคยใช้เลย <laughs> บอกตรงๆปืนนี่ไม่เคยใช้กุญแจที่แถมมากับปืนเลย หรือเพื่อนๆคนไหนใช้บ้างหรือเปล่า <laughs> ขอสอบถามความคิดเห็นนะ สำหรับผมอันนี้ไม่ได้ใช้เลย นะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ แล้วแต่การใช้งาน ผม ก็เล่นปืนมา หลายหลายสิบปีแล้วนะครับ เจอเหตุการณ์จริง ทั้งจริงทั้งอันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้กุญแจ ผมมองว่ามันจะไม่ทัน ถ้าเรามัวแต่จะเอามาบิด <laughs> เฮ้ยขโมยมาเดี๋ยวเดี๋ยวบิดกุญแจก่อนอย่างนี้ <laughs> คือก่อนนอนนี่อ่าหรือตอนกลางค่ำกลางคืนมันก็จะบรรจุกระสุนไว้ติดไว้หน่อยประมาณนี้ แต่จะไม่ไม่ขึ้นลำเข้ารังเพลิงไว้นะครับก็เอาแม็กเสียบปืนไว้อย่างนี้ มีกระสุนเนาะ ก็ติดไว้ประมาณนี้ถ้ามีเหตุผมเชื่อมั่นว่าตัวผมเร็วพอนะครับชักมาขึ้นลำแค่เสี้ยววิเอง ผมจะไม่ขึ้นลำแล้วก็ลดนกไว้นะครับ อ่าอันนี้โดยโดยส่วนตัวเนาะขอนอกเรื่องนิดนึง นี่ผมจะบรรจุกระสุน สมมุติว่ามีบรรจุมีปืน ปืนมีกระสุนสมมุตินะ ผมจะใส่คาไว้อย่างนี้ ถ้าเวลาจะยิงหรือมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ ผมจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นลำนี่แค่เสี้ยววินาทีมันก็ขึ้นลำได้แล้วพร้อมแล้วนะฮะ โดยส่วนตัวผมนะครับ บางคนอาจจะ ขึ้นลำบรรจุกระสุนแล้วก็ลดนกอย่างนี้ นะฮะ ก็แล้วแต่การใช้งาน <laughs> สำหรับผมผมถนัดแบบนี้ นะฮะ โอเคครับ สรุปล็อตนี้ไม่มีแถมกุญแจอะไรตัวนี้มานะ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมยิงทดสอบแบลงค์กัน ISSC M ยี่สิบสอง นะฮะ